วันนี้มา นมัสการ ท่านพ่อลี ธัมมธโร ก็ มีโลง เป็นหนึ่งในพระอรหันต์ ของกรุงรัตนโกสินทร์หนึ่งในยี่สิบแปดรูปที่หลวงตามหาบัวได้กล่าวไว้ ท่านพ่อลี ธัมมธโร เป็นศิษย์รุ่นแรกๆของหลวงปู่มั่น ตรงนี้ยังมีโลงเก็บศพหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ได้ถาม นี่คือหนึ่งในพระอรหันต์ของกรุงรัตนโกสินทร์ ที่วัดอโศการาม ชื่อ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ ท่านพ่อลี ธัมมธโร วัดอโศการาม อยู่บางปู ถ้าใครจะมานมัสการก็ได้ เป็นพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่นเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆ ถ้าได้เห็นตรงนี้ก็อนุโมทนาสาธุนะ จะได้บุญร่วมกัน เดี๋ยวไป เดินรอบๆรอบรอบๆวัดก่อน ไปแค่นี้